สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ธนบดีดูดวงนะครับนะ ช่องนี้เป็นช่องการ ดูดวงชะตาหรือโหราศาสตร์ที่เกี่ยวกับข้องกับการใช้ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลนะครับในการตรวจดูดวงชะตานะครับ การดูดวงผ่านทาง YouTube นี่นะครับเป็นการดูดวงในลักษณะเป็นดวงดวงรวมนะครับนะมันยังไม่ใช่ดวงเจาะจงของเฉพาะบุคคลท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะครับนะเพราะนั้นว่า หน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมาได้นะครับนะรวมถึงคำพยากรณ์ที่ออกมานั้นเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของพลังงานรวมนะครับนะเพราะนั้นว่าพลังงานรวมเนี่ย มันอาจจะเป็นพลังงานของบางท่านก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่บางท่านก็ได้นะครับนะเพราะว่าผลการทำนายที่มันขึ้นมาหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับนะ อาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะไม่ตรงกับบางท่านเลยก็ได้นะครับนะก็ให้ท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับ คลิป นี้นะครับนะคลิปนี้ก็จะเป็น ผมก็จะมาเปิดไพ่นะครับนะเพื่อจะดูว่า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับนะจะมีสถานการณ์หรือมีเหตุการณ์หรือพลังงานอะไรนะครับนะที่จะมีผลกระทบหรือเกิดขึ้น กับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับนะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ้างนะครับ โดยจะใช้ไพ่ สำรับสิทธิการิยะนี้นะครับนะเพื่อเปิดนะครับนะเปิดดู ดวงชะตาของท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับนะ ว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ของท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับนะจะมีเหตุการณ์มีมีสถานการณ์หรือมีพลังงานใดนะครับนะอะไรที่มันจะมีผลกระทบหรือเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ข้าพเจ้าขออนุญาตองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ทุกท่านที่คุ้มครองปกปักดูแลรักษาท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้รวมถึงองค์สิ่งองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ทุกท่านที่ดูแลปกปักรักษาคุ้มครองตัวของข้าพเจ้ารวมถึงองค์บรมครูครูบาอาจารย์ท้าวเจ้าโหราศาสตร์ทุกองค์ทุกท่าน องค์มหาเทพองค์มหาเทวีองค์ที่พรหมเทวดานางฟ้าบุรุษท่านนะครับเนี่ย ในทุกภพทุกภูมิทุกจักรวาลและพลังงานจักรวาล ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเนี่ย ข้าพเจ้าขออนุญาต เปิดดวงชะตาของทุกผู้ทุกนามทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ว่าจะมีสถานการณ์หรือมีเหตุการณ์หรือมีพลังงานใดที่จะเกิดขึ้นหรือมีผลกระทบ กับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้บ้างนะครับ นะครับเนี่ย ข้าพเจ้าขออนุญาต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทุกท่านนะครับที่ปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาชีวิตของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับและก็องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านครูบาอาจารย์ที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวของข้าพเจ้านะครับเนี่ย ข้าพเจ้าขออนุญาตเปิดดวงชะตาของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับนะ ว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีสถานการณ์หรือมีเหตุการณ์หรือมีพลังงานอะไร ที่จะมีผลกระทบหรือเกิดขึ้นกับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้บ้างนะครับ ขอหยิบไพ่สามใบนะครับ เพื่อเป็นการเปิดดูพลังงานหรือเหตุการณ์ในสถานการณ์ สอง สาม ใบแรกเป็นไพ่พระจันทร์ ใบที่สองเป็นไพ่พระแม่กาลี ใบที่สามเป็นไพ่นาจา อ่าเพราะว่า อ่า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะ ก็จะมีพลังงานหรือจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์นะครับนะที่จะ ส่งผลกระทบต่อท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับนะ ก็จะมีอันใบแรก ไพ่ใบแรกเป็นไพ่พระจันทร์นะครับนะก็หมายความว่า ก็ ของตัวท่านก็อาจจะมีลักษณะว่าอาจจะมีในเรื่องของสภาวะทางด้านจิตใจหรืออารมณ์นะครับเกิดขึ้นกับกับท่านตัวท่านได้นะครับเนี่ยบางท่านอาจจะมีเรื่องของมีความคิดมีไอเดียมีจินตนาการนะครับเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับของ หน้าที่ในการปฏิบัติงานก็ดีหน้าที่การงานหรือการเรียนการศึกษาก็ดีหรือในกิจกรรมที่ท่าน จะได้ทำอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็รวมถึงว่าบางท่านอาจจะมีเรื่องของพลังมีแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างนะครับเนี่ย หรือดึงดูดผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้องกับท่านก็เป็นไปได้นะครับเนี่ย แล้วก็หรือว่าถ้าท่านใดที่ ต้องเข้าสังคมหรือว่าจะมีการไปติดต่อประสานงานหรือต้องไปร่วมกิจกรรมกับใครก็ตามแต่นะครับเนี่ย ก็ให้ท่าน วางตัววางอารมณ์ด้วยความนุ่มนวลนะครับเนี่ยด้วยความนุ่มนวลท่านก็จะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับเนี่ยมีไพ่พระจันทร์นะครับเนี่ย ซึ่งก็ สื่อไปทางไปสื่อเพื่อจะบอกท่านว่าก็ให้ท่านใช้พลังงานใช้ความอ่อนโยนมีความอ่อนหวานมีความสุภาพนะครับนะในการ ประสานงานติดต่องานต่างๆต่างๆนะครับ หรือว่าตัวท่านเองอาจจะได้พบกับบุคคลนะครับเนี่ยที่เขามีความนุ่มนวลมีความอ่อนโยนนะครับเนี่ยที่เขามีแรงดึงดูดมีจินตนาการพวกนี้นะครับเข้ามา ติดต่อหรือเข้ามาพบปะมาพูดคุยกับท่านได้นะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ อันนี้ไพ่ใบที่สองนะครับเป็นไพ่พระแม่กาลี นะครับเนี่ย อืม ไพ่พระแม่กาลีนี่อ่าอันนี้ไพ่นี้ก็บ่งบอกถึงว่า อ่าบางสิ่งบางอย่างหรืองานหรือกิจกรรมหรือบางเรื่องนะครับเนี่ยท่านอาจมีความจำเป็นที่ต้องใช้ความเด็ดขาดต้องมีอำนาจ ตัดสินใจที่เด็ดขาดที่แน่นอนนะครับเนี่ย ในการในการตัดสินใจนั้นหรือว่าในการที่จะทำกิจกรรมหรือภารกิจนั้นให้สำเร็จลุล่วงลงไปนะครับเนี่ยจำเป็นต้องมีความเด็ดขาดหรือใช้อำนาจที่มีความเด็ดขาดแน่นอน นะครับเนี่ย ครับแล้วก็อันนี้ก็ยังสื่อถึงว่ารวมถึงว่า ว่าท่านท่านก็จะมีพลังมีอำนาจนะครับนะที่จะสามารถเอาชนะศัตรูของท่านไปได้นะครับนะหรือผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาของท่านไปได้นะครับเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเนี่ยถ้าท่านใดมีศัตรูมีอะไรอยู่เนี่ยท่านก็จะผ่านพ้น เอาชนะศัตรูไปได้นะครับ หรือเจอเหตุการณ์ร้ายๆสิ่งชั่วร้ายเนี่ยท่านก็จะสามารถผ่านหรือผ่านพ้นไปได้นะครับเนี่ยแต่ก็ให้ท่านต้องใช้ ความเด็ดขาดนะครับนะก็คือใช้ความเข้มแข็งของด้านจิตใจแล้วก็มีความเด็ดขาด มาใบที่สามเป็นไพ่นาจานะครับ ไพ่นาจานี่ก็บ่งบอกถึงเรื่องของความกล้าหาญนะครับนะนาจาก็มีความกล้าหาญแล้วก็ มีเรื่องของมีพละกำลังนะครับนะมีความสนุกสนานเพราะได้ว่าแล้วก็ ไพ่นาจานี้ก็คือจะสื่อถึงท่านว่าให้ท่านนะครับนะ มีเรื่องของจิตใจที่มีความ มีที่มีความกระชุ่มกระชวยมีความกระตือรือร้นมีความสนุกสนานนะครับนะในวันนั้นก็ให้ท่านทำใจให้มันมีความสนุกสนานมีความร่าเริงนะครับเนี่ยเพื่อสร้างเพื่อสร้างกำลังใจให้กับตัวท่านนะครับเนี่ยแล้วก็เมื่อแล้วก็มีความกล้าหาญนะครับนะในการที่จะเผชิญกับปัญหานะครับนะ การทำงานก็ดีการเรียนก็ดีหรือในเรื่องใดก็ตามแต่นะครับเนี่ยท่านก็จะสามารถมีพละกำลังนะครับเนี่ยสามารถ ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้นะครับ ซึ่งสามใบไพ่สามใบนี้ก็เป็นไพ่ที่ สื่อมาในพลังงานที่ดีนะครับนะสื่อมาในพลังงานที่ดีนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นพลังงานเป็นภาพรวมนะครับนะเป็นภาพรวมพลังงานรวมนะครับนะยังไม่ใช่พลังงานที่เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับนะเพราะนั้นว่าท่านที่เข้ามารับชมนะครับนะก็คือบางท่านก็อาจจะมีตรงบ้างนะครับกับไพ่ที่เปิดขึ้นมานี้นะครับนะแต่ของดวงบางท่านก็อาจจะตรงไปบางส่วนนะแต่ของดวงบางท่านอาจก็อาจจะไม่ตรงกันตรงนี้เลยก็ได้ก็เป็นไปได้นะครับนะเพราะเนื่องจากว่าการเปิดไพ่ในขณะนี้เป็นการเปิดไพ่ในลักษณะของพลังงานรวมนะครับ แต่ถ้าท่านใดต้องการที่จะดูดวงเป็นส่วนตัวนะครับนะ เฉพาะของดวงของท่านโดยตรงเองนะครับนะท่านไม่ว่าจะเป็นดวงเรื่องของการงานก็ดีการเงินหรือสุขภาพโชคลาภความรักก็ดี หรือจะสอบถามปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะกับดวงของตัวท่านก็ได้นะครับเนี่ยท่านก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับนะทางช่องทางนะครับนะ ไลน์ ไอ ดี นะครับนะแอทธนบดีสองหกนะครับนะซึ่งตรงนั้นจะมีค่าบริการนะครับครับนะเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นการดูดูดูดวงเฉพาะเจาะจงรายบุคคลลงไปนะครับ นะครับเนี่ย นอกจากนี้ก็ผมอยากขอฝากนะครับนะท่านท่านใดที่ มีความประสงค์หรือมีความต้องการอยากได้ สินค้าประเภทสินค้าอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์ไอทีนะครับนะ ก็ฝากท่านนะครับสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกชมแล้วก็เลือกซื้อได้นะครับนะในช่องทางเพจ Facebook นะครับนะ ไอ ที mania นะครับนะซึ่งก็ได้มีการรวบรวมสินค้าจากร้านค้า นะครับนะ ที่คัดสรรแล้วนะครับนะเป็นพวกอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์มือถือและก็อุปกรณ์ไอทีนะครับนะแล้วก็เอามาวางไว้วางวางวาง รวมไว้จำหน่ายนะครับนะในช่องทางเพจ Facebook นะครับนะ ไอ ที mania นะครับก็ทุกท่านเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อได้นะครับผมครับ แล้วก็ส่วนท่านใดที่นะครับที่ท่าน อยากจะเสริมดวงชะตานะครับด้วยการสวดมนต์นะครับนะสวดมนต์ไหว้พระนะครับนะก็ดีผมได้จัดทำรวบรวมบทสวดมนต์เอาไว้นะครับนะเป็นหนังสือสวดมนต์ปรับปรับดวงนะครับนะเป็นในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับนะก็ท่านใดสนใจนะครับนะสามารถโหลดโหลดไปได้นะครับนะโหลดไปเปิด เปิดเปิดสวดในโทรศัพท์มือถือหรือในแท็บเล็ตในของท่านก็ได้หรือว่าท่านโหลดไปแล้วจะไปปริ้นพิมพ์ออกมาแล้วก็เข้าเป็นรูปเล่มก็ได้นะครับเนี่ยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนะในช่องคำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับนะท่านสามารถ ไปไปโหลดเอาได้นะครับนะเป็นลักษณะรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับนะ เป็นบทสวดมนต์ที่ว่าผมได้รวบรวมมาไว้เป็นหนังสือไว้นะครับนะ ซึ่งที่ว่าจะสวดแล้วจะส่งผลในเรื่องของการปรับดวงชะตาให้ ให้ดีขึ้นนะครับนะเป็นการยกดวงชะตาของท่านขึ้นนะครับผมครับนะก็คลิปนี้ก็ผมก็ฝากทุกท่านไว้นะครับนะฝากทุกท่าน ได้ช่วย กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับนะ คลิปคลิปนี้นะครับแล้วก็ช่อง ธนบดีดูดวงนะครับนะก็รวมถึงฝาก เพจ นะครับนะเพจเฟซบุ๊กนะครับนะ ไอ ที mania ด้วยนะครับนะท่านเข้าไปกดถูกใจกดติดตามไปด้วยนะครับนะ ในการท่านใดที่อยากสนใจเรื่องสินค้าอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์มือถือหรือ ไอ ที นะครับนะก็เชิญได้นะครับผมครับ ก็คลิปนี้นะครับนะผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับว่าขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับได้มีความสำเร็จมีความสุขมีความสมหวังมีความเจริญก้าวหน้านะครับนะ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมุ่งหวังและปรารถนานะครับผมครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับขอบพระคุณครับ